วันเพ็ญ เดือน 10 วันพญายมเปิดขุมนรก วันศาสตร์จีน วันงานบุญข้าวสลากพัด งานบุญใหญ่ประจำปี วันเพ็ญ เดือน 10 วันแห่งความกตัญญู วันที่พญายมเปิดขุมนรก วันศาสตร์จีน วันงานบุญข้าวสลากพัด ฮิตที่10 บุญข้าวสากหรือบุญเดือน10 วันพระขึ้น15 ค่ำเดือน10นี้ เป็นวันสำคัญใหญ่ประจำปีวันหนึ่งของทั่วประเทศไทย ชาวจีนถือเอาเป็นวันศาสตร์จีน คนภาคกลางเรียกว่า เป็นบุญข้าวสาก คนไทยภาคเหนือเรียกว่า วันทำบุญสลากพัด เชียงใหม่เรียกว่าบุญ12 เป็ง พี่น้องชาวใต้เรียกว่าบุญชิงเปรต อีสานเรียกว่าบุญข้าวสาก เชื่อว่าเป็นวันที่พญายมท่านเปิดประตูนรก ทำให้ญาติพี่น้องได้มาเจอกัน เป็นงานบุญสร้างกุศล อุทิศส่วนกุศลต่อผู้มีอุปการะคุณแก่ตน เป็นประเพณีที่ดี รำลึกถึงผู้มีอุปการะคุณ รำลึกถึงผู้มีพระคุณ การทำบุญข้าวสากหรือสลากพัดคืออะไร คำว่าสากในที่นี้มาจากคำว่าสลากในภาษาไทย คือการทำบุญที่ให้พระเณรทั้งวัด จับสลาก เพื่อจะรับปัจจัยไทยทาน ตลอดจนสำรับกับข้าวที่ญาติโยมนำมาถวาย แต่ละท้องถิ่นทำไม่เหมือนกัน เช่นในบางท้องถิ่นอาจจะจัดของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นสบู่ยาสีฟัน ยาตำราหลวง มาทำเป็นห่อๆนำไปถวายพระ ก่อนจะทำพิธีถวายก็จะมีการจับสลากก่อน ทีนี้พอตนเองจับฉลากได้เป็นชื่อของพระหรือเณรรูปใดก็นำไปถวายตามนั้น ลักษณะเช่นนี้ถือว่าเป็นการเสี่ยงสมภารคือบารมี ว่าในปีนี้ดวงชะตาหรือชีวิตของตนจะเป็นเช่นไร มีการทำนายไปตามลักษณะของพระหรือเณรที่ตนเองจับฉลากได้ เช่นบางคนอาจจะจับได้พระที่เป็นผู้ที่มีอายุพรรษามาก ถือว่าเป็นผู้ที่มีชีวิตมั่นคง หรือจับฉลากถูกพระปริญญาหรือเณรมหาก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญามากเป็นต้น มีการฟังเทศน์เป็นการอุทิศให้แก่ผู้ตายเช่นเดียวกับบุญข้าวประดับดิน บุญห่อข้าวที่อีสานชาวบ้านจะเตรียมอาหารชนิดต่างๆ ห่อด้วยใบตองไว้แต่เช้ามืด ข้าวสากจะห่อด้วยใบตองกล้วยกรัดหัวกรัดท้าย มีรูปคล้ายกลีบข้าวต้ม แต่ไม่พับสั้น ต้องเย็บติดกันเป็นคู่ ห่อที่หนึ่งคือหมากพลูและบุหรี่ ห่อที่สองคืออาหารคาวหวาน อย่างละเล็กอย่างละน้อยประกอบด้วย 1. ข้าวเหนียวเนื้อปลาเนื้อไก่เนื้อหมู และใส่ลงไปอย่างละเล็กอย่างละน้อยถือเป็นอาหารคาว 2. กล้วยน้อยหน่าฝรั่งแตงโมสับปะรดฟักทองแล้วแต่จะเลือกใส่เป็นอาหารหวาน เสร็จแล้วจะมีการตีโปงกรองค้องระฆังเป็นสัญญาณป่าวร้องให้เปรตหรือวิญญาณของญาติผู้ที่ล่วงลับไปมารับเอา บางท้องที่มีพิธีกรรมที่แตกต่างกันไป บางท้องที่หลังจากเรียกวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปหรือผีไร่ผีนาให้มารับไปแล้วจากนั้นเป็นเรื่องของชาวบ้านที่จะเก็บคืนมา ในบางที่มีการแย่งกันเป็นที่สนุกสนาน ซึ่งตอนนี้เรียกว่าชิงเปรตหรือแย่งข้าวสาก โดยมีความเชื่อท้องถิ่นที่ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าให้ฟังว่า ผู้ใดแย่งข้าวสากกากแดนเปรตมากินจะเป็นคนที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ปราศจากโรคหรือพยาธิต่างๆ ใบตองที่ห่อข้าวสาก ก็นำเอามาเก็บไว้ตามไร่นาตากล้าสถานที่เพาะข้าวกล้าก่อนปักดำเชื่อว่าจะทำให้ข้าวกล้าในนาอุดมสมบูรณ์ดี วันที่พญายมเปิดขุมนรกวันแห่งการแสดงความกตัญญู ในการทำบุญข้าวสากนี้เป็นเรื่องที่คนอีสานใส่ใจมากกว่าบุญข้าวประดับดิน เพราะว่าเป็นเรื่องของความเชื่อที่ว่า เป็นวันที่พญายมเปิดขุมนรกให้สัตว์นรก ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติพี่น้อง ที่อยู่ในมนุษย์โลกตั้งแต่เที่ยงคืนถึงวันขึ้น14ค่ำไปจนถึงเที่ยงคืนวันขึ้น15ค่ำ ทีนี้ในเมื่อพวกเปรตหรือสัตว์นรกเหล่านั้น มารับส่วนบุญจากญาติพี่น้องที่อยู่ในมนุษย์โลก ก็จะอวยพรให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขมีความอุดมสมบูรณ์ ในทางตรงข้าม ถ้าหากว่ามาแล้วเกิดไม่ได้ส่วนบุญอะไรเลย ก็จะน้อยเนื้อต่ำใจก็ได้สาปลูกแช่งหลานที่ไม่เอาใจใส่ มัวแต่แย่งทรัพย์สมบัติมรดกที่เขาหามาในขณะยังมีชีวิตอยู่จนกระทั่งลืมผู้มีพระคุณ บางท้องถิ่นจะจัดให้มีการถวายทานรักษาศีลเพื่อเป็นอุทิศส่วนกุศล ไปให้พวกญาติที่ตายไปแล้ว นอกจากนี้ยังจัดให้มีการฟังเทศน์ตลอดทั้งวันอีกด้วย โดยเรื่องที่นำมาเทศน์ส่วนมากเป็นเรื่องวรรณกรรมท้องถิ่น และมีอิทธิพลต่อความเชื่อของท้องถิ่นในลักษณะของการขัดเกลาจิตใจ และเร่งเร้าให้ทำคุณงามความดีในรูปแบบต่างๆเช่นเรื่องมโหสถเรื่องพระเจ้าสิบชาติเรื่องท้าวกำกาดำเป็นต้น ประวัติตาแหกที่มาของวันบุญสลากพัดแต่ครั้งพุทธกาล ตามตำนานของคนอีสานเล่าถึงมูลเหตุที่มีการทำบุญข้าวสากมีเรื่องเล่าไว้ในธรรมบทว่า มีบุตรชายกระดุมพีคือคนมั่งมีผู้หนึ่ง เมื่อพ่อสิ้นชีวิต แม่ได้หาหญิงผู้มีอายุและตระกูลเสมอกันมาเป็นภรรยา แต่อยู่ด้วยกันหลายปีไม่มีบุตร แม่จึงหาหญิงอื่นมาให้เป็นภรรยาอีก ต่อมาเมียน้อยมีลูก เมียหลวงอิจฉาจึงคิดฆ่าลูกและเมียน้อยเสีย ฝ่ายเมียน้อยเมื่อก่อนจะตายก็คิดอาฆาตเมียหลวงไว้ ชาติต่อมาฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นแมว อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นไก่ แมวจึงกินไก่และไข่ ชาติต่อมาฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นเสือ อีกฝ่ายหนึ่งก็ไปเกิดเป็นกวาง เสือจึงกินกวางและลูก ชาติสุดท้ายฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นคน อีกฝ่ายหนึ่งไปเกิดเป็นยักษินี พอฝ่ายคนแต่งงานคลอดลูก นางยักษินีจองเวร ได้ตามไปกินลูกถึง2 ครั้ง ต่อมามีครรภ์ที่3 นางได้หนีไปอยู่กับพ่อแม่ของตนพร้อมกับสามี เมื่อคลอดลูกเห็นว่าปลอดภัยแล้ว จึงพร้อมด้วยสามีและลูกกลับบ้าน พอดีนางยักษินีมาพบเข้า นางยักษินีจึงไล่นางสามีและลูก นางจึงพาลูกหนีพร้อมกับสามี เข้าไปยังเชตวันมหาวิหาร ซึ่งพอดีพระพุทธเจ้ากำลังทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ นางและสามีจึงนำลูกน้อยไปถวายขอชีวิตไว้ นางยักษ์จะตามเข้าไปในเชตวันมหาวิหารไม่ได้ เพราะถูกเทวดากางกั้นไว้ พระพุทธเจ้าจึงโปรดให้พระอานนท์ไปเรียกนางยักษ์เข้ามาฟังพระธรรมเทศนา พระองค์ทรงสั่งสอนไม่ให้พยาบาทจองเวรกัน แล้วจึงโปรดให้นางยักษ์ไปอยู่ตามหัวไร่ปลายนา นางยักษ์ตนนี้มีความรู้เก่งเกี่ยวกับฝนและน้ำดี ปีไหนฝนจะตกดี ปีไหนฝนจะตกไม่ดี จะแจ้งให้ชาวเมืองได้ทราบ ชาวเมืองให้ความนับถือมาก จึงได้นำอาหารไปส่งนางยักษ์อย่างบริบูรณ์สม่ำเสมอ นางยักษ์เองได้นำอาหารเหล่านั้นไปถวายเป็นสลากภัตแด่พระภิกษุ วันละ8ที่เป็นประจำ ชาวอีสานจึงเอาการถวายสลากภัตหรือบุญข้าวสากนี้เป็นประเพณีสืบต่อกันมา และเมื่อถึงวันทำบุญข้าวสาก นอกจากนำข้าวสากไปถวายพระภิกษุแล้ว และวางไว้บริเวณวัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว ชาวนาจะเอาอาหารไปเลี้ยงนางยักษ์ หรือผีเสื้อนา ในบริเวณนาของตน เปลี่ยนเรียกนางยักษ์ว่า ตาแหก ความเป็นมาของสลากภัตตาทาน อานิสงส์ส่งผลให้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าโคดม ในสมัยหนึ่ง พุทธองค์ได้เสด็จไปกรุงพาราณสี ในคราวนี้บุรุษเข็นใจ พาภรรยาประกอบอาชีพตัดฟืนขายเป็นนิจเสมอมา เขาเป็นคนเลื่อมใสพระพุทธศาสนายิ่งนัก วันหนึ่งเขาได้ปรึกษากับภรรยาว่า เรายากจนในปัจจุบันนี้เพราะไม่เคยทำบุญให้ทานรักษาศีล แต่ละบรรพกาลเลย ดังนั้นจึงควรที่เราจักได้ทำบุญกุศล อันจักเป็นที่พึ่งของตนในสัมปรายภพชาติหน้า ภรรยาได้ฟังดังนี้แล้วก็พลอยเห็นดีด้วย ในวันหนึ่งเขาทั้งสองได้พากันเข้าป่า เก็บผักหักฟืนมาขายได้ทรัพย์แล้ว ได้นำไปจ่ายเป็นค่าหม้อข้าว1ใบ หม้อแกง1ใบ อ้อย4ลำกล้วย4ลูกนำมาจัดแจงลงในสำรับเรียบร้อย แล้วนำออกไปยังวัด เพื่อถวายเป็นสลากภัตตทาน พร้อมอุบาสกอุบาสิกาเหล่าอื่น สามีภรรยาจับสลากถูกพระภิกษุรูปหนึ่ง แล้วมีใจยินดี จึงน้อมภัตตาหารของตนเข้าไปถวายเสร็จแล้ว ได้หลั่งน้ำทักษิโณทกให้ตกลงเหนือแผ่นปฐพี แล้วตั้งความปรารถนา ด้วยผลทานทางนี้ข้าพเจ้าเกิดในประภพใด ขึ้นชื่อว่าความยากจนเข็ญใจและทรัพย์เหมือนดังในชาตินี้ โปรดอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าทั้งสองเลย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งสองเป็นผู้มั่งคั่งสมบูรณ์เพียบพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ และมีฤทธิเดชมาก ในปรยภพภายภาคหน้าโน้นเถิดดังนั้น ครั้นสองสามีภรรยานั้นอยู่พอสมควรแก่อายุขัยแล้วก็ดับชีพวายชนไปตามสภาพของสังขาร ด้วยอานิสงส์แห่งสลากภัตตทาน จึงได้ไปเกิดเป็นเทพบุตรเทพธิดาในชั้นดาวดึงส์สวรรค์ เสวยสมบัติทิพย์อยู่ในวิมานทองอันผุดผ่องโสภาตการยิ่งนัก พร้อมพรั่งไปด้วยแสนสุรางนางเทพอักษรห้อมล้อมเป็นบริวาร มีนามบรรหารว่าสลากภัตตเทพบุตรเทพธิดา การกัตตวาครั้นจุติเลื่อนจากสวรรค์แล้ว ก็ได้ลงมาเกิดเป็นกษัตริย์ในเมืองพาราณสี มีพระนามว่าพระเจ้าสัทธาดิต เสวยราชสมบัติอยู่ 84,000 ปี ครั้นเบื่อหน่ายจึงเสด็จออกบรรพชา ครั้นสูญสิ้นชีวาลง ก็ได้ไปเกิดในพรหมโลก และต่อมาก็ได้มาอุบัติเป็นพระตถาคตของเรานั่นเอง นี่คืออานิสงส์แห่งการถวายสลากภัต นับว่ายิ่งใหญ่ไพศาลยิ่งนัก สามารถอำนวยสุขสวัสดิ์แก่ผู้บำเพ็ญทางชาติมนุษย์และสวรรค์ ในที่สุดถึงความเป็นพระพุทธเจ้าได้ คำถวายสลากภัต ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งตั้งไว้ณที่โน้น ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหารพร้อมทั้งของที่เป็นบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลและนานเทอญ